ถามหลายคนเลยนะคะว่า ทอฟฟี่ ใส่คอนแทคเลนส์อะไร ใส่สีอะไร ก็อยากจะมาแนะนำวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเรื่องคอนแทคเลนส์ก็ฟี่ใส่คอนแทคเลนส์2แบบ แบบแรกเป็นแบบพรีเมียมนะคะ เป็นแบบสีชัดเอาไว้ออกกล้องออกงานโดยเฉพาะเวลาที่เราออกกล้องออกงานเนี่ย สีมันจะชัดมันจะโดดเด่นขึ้นมา มันจะสะดุดตา มันจะแบบชัดเจนเลยว่าแบบฉันใส่คอนแทคเลนส์สีอะไร มันทำให้โดดเด่น กว่าปกติ โดดเด่นกว่า คอนแทคเลนส์ธรรมดาที่ใส่มันจะมองไม่ค่อยออกว่าสีอะไรนะคะ อันที่สองนะคะก็คือเป็นคอนแทคเลนส์สายมูนะคะ ใส่แล้วเวลาเราใส่แล้วเราปัง เวลาเราใส่แล้วเราสวยเด่นเป็นสง่านะคะ เวลาเราใส่แล้วเราเฮงนะคะ ก็มีเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรักนะคะ แล้วก็เรื่องมิตรภาพ เรื่องครอบครัวแล้วก็มีเรื่องสุขภาพนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะว่าอยากจะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพรีเมียมใส่แล้วโดดเด่น สวยแบบเซเลบนางงามคนดังนะคะ ที่เป็นเซเลบของเกาหลีนะคะ หรือว่าจะเป็นรุ่น 2 นะคะ รุ่นสายมูนะคะ ก็ติดต่อหรือว่าพิมพ์มาหาทอฟฟี่ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ หรือว่าทักแชทมาใน inbox ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ใครที่ต้องการออกกล้องยังไงให้สวยเราออกกล้องยังไงให้ขายดีเสน่ห์หน้ากล้องออร่าหน้ากล้อง ออกกล้องยังไงให้มีเสน่ห์ออกกล้องยังไงให้ดูดีดูแพงดูปัง ออกกล้องยังไงให้เฮงปังดังรวย ออกกล้องยังไงให้ตาชออกกล้องยังไงให้เป็น number one นะคะ ก็ ทักทอฟฟี่มาได้ที่ inbox นะคะ หรือว่าพิมพ์มาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัวหรือ private coaching ก็ทักทอฟฟี่มาได้ inbox นะคะ แล้วเราเจอกันในคอร์สค่ะ